การใช้งานระบบสารบรรณแผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์เนี่ย จะมีขั้นตอนอยู่ 2 ขั้นตอนก็คือการจองเลขหนังสือ และก็การอัปโหลดไฟล์ ในขั้นตอนแรกเมื่อได้รับหนังสือจาก งานสารบรรณของวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ จองเลขรับหนังสือภายในของแผนก โดยคลิกที่ จองเลขลับ แล้วก็เลือกวันที่ ของหนังสือที่ลงของวันที่ที่ลงรับ ในที่นี้ตัวอย่างจะเป็นวันที่ 27 เมษายนนะครับได้ ลงรับภายใน จากนั้นก็ บันทึก ชื่อเรื่องของหนังสือที่เข้ามาในตัวอย่างจะเป็นการขยาย เวลาการส่งใบสมัคร จากนั้นก็พิมพ์รายละเอียดโดย ดูในหนังสือว่ามีรายละเอียดอะไรก็จะพิมพ์รายละเอียด ลงไป จากนั้นก็กดส่งเพื่อจองเลขระบบก็จะบอกเลขทะเบียนเรื่องนี้ได้จองเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็กดโอเค ก็จะมีลำดับ เลขที่ของหนังสือฉบับแรกปรากฏ เมื่อเราจะจองหนังสือเลขต่อไปก็กดจองเลขลับแล้วก็ใส่ชื่อเรื่องไป ได้เลยนะครับมันก็จะเรียงลำดับไปเรื่อยๆซึ่งสามารถที่จะ ลงรับได้หลายคนโดยที่เลข ลับจะไม่ซ้ำกัน เมื่อจองเลขลับเสร็จเรียบร้อยขั้นต่อไปคือเราจะนำไฟล์ของ หนังสือที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาอัปโหลด ในตอนนี้จะยังไม่มีหนังสือนะครับ เราก็มาที่อัปโหลดไฟล์ จากนั้นก็มา กรอกเลขที่จองนะเลขที่จองที่จะเอาหนังสือเข้าเราต้องจำได้ว่าเราจองไว้ได้เลขอะไรนะครับในที่นี้เป็น001ระบบก็จะ ทวนข้อมูลเก่าขึ้นมาถ้าเราต้องการจะแก้ไข ข้อความเราก็สามารถที่จะแก้ไขในลำดับนี้ได้ครับ วันที่เรื่องหรือรายละเอียดผิดเราก็สามารถแก้ไขได้จากนั้นก็ เลือกไฟล์ของหนังสือราชการนะครับ เลือกไฟล์หนังสือที่ราชการจากนั้นก็ เลือกผู้ที่เกี่ยวข้อง กับใครก็ คลิก เลือก นะ เกี่ยวข้องกับใครคลิกเลือกไปนะครับในที่นี้จะเป็น หัวหน้าแผนกนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกข้อมูล ระบบก็จะอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะมีไฟล์ หนังสือ แล้วก็จะมี ไลน์แจ้งเตือน ไปยังกลุ่ม จะมีไลน์แจ้งเตือนไปในกลุ่มของห้องพระครูเมคคาทรอนิกส์ ในรายละเอียดหนังสือเล่มนั้นแล้วก็สามารถที่จะคลิกในไลน์เพื่อจะ ดูรายละเอียดของหนังสือได้ด้วย ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ